สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็บ่าวศักดิ์คักอโรดแฟนเพจทางช่องแฟนเพจนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่ทางอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้นะครับผมที่บ้านของคุณยายบุญนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี คงจำได้นะครับผมยายบุญคนฝันแม่นนะครับผมอารอบที่แล้วเราไปทำพิธีขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับก็ได้ เข้านะครับท่านผู้ชมครับก็คือแปดหนึ่งที่คุณยายใบ้เป็นมือให้นะครับท่านผู้ชมส่วนงวดนี้นะครับผม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเราจะมาตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี บอกว่าให้ตามยายบุญหน่อยนะครับผมวันนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมแนวทางเลขวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมกับตัวเลขของยายบุญนะครับวันนี้เราจะไปตามความฝันนะครับผมความฝันของยายบุญว่าจะมีแนวทางอะไรบ้างฝาก เอฟ ซี นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยกันแล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมให้กำลังแรงใจด้วยกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหายายบุญด้วยกัน นะครับผมไปด้วยกันเลยครับไปด้วยกันเลยครับผม ไปหายายบุญด้วยกันนะครับ
สวัสดี สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณยาย
ครับยาย
สวัสดีครับผมคุณยายบุญ
จ้า
ยายบุญเนาะ
จ้า
ยายบุญ
ครับ
ก็ ตกลงกันก่อนว่าจะถามก็ขอให้ถามเป็นทีละคน
ครับผม ครับผม
อืม
มันหลายช่อง
อืม
ครับผม
คนรับชมเขาบอกโอ้
เขาด่าบอเขาด่าบอทีคนเดียว
แม่นเขาด่าเบาที่มีเสียงเบาที่แหม
อ่า
ครับก็มาตามต่อในงวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะยาย
ครับผม
เสียดายงวดที่ผ่านมาไปเอาอะไรนะที่บ้านนั้นน่ะ
มันถึงหนาใหญ่ตรงนี้
เออ
บ้านไหน
โอ้
อืม
ที่ไปเอาวันนั้นนั่น
บ้านยายจอย
ที่ยายยกมืออย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
ยกมืออย่างนี้พวกเราตีเป็นสี่สี่
อืม
ครับ
เออแต่ว่าจริงๆนี่มันเป็นแปด
แล้วก็ยกแบบนี้ด้วย
วันนั้น เออหนึ่ง
อืม
อืมแล้วเขายกแบบนี้ด้วย
แล้วก็ยกไอ้อย่างนี้ เอออย่างนี้สองสองสองมือ
ครับผม
อืม
ครับ
ครับผม
เออ แล้วก็อะไรอีกนะตัวตัวสามเป็นเป็นเก้าบอกวันนั้นนะ
แล้วเอา เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่ครับ
อืม
โอ้เลขมันออกไอช่องของน้องเพชรเอาไปลง TikTok มีคนแปลถูกเนาะ
เสียงผมเนาะเสียง
แปลถูกหลาย
อืม
แปลถูกหลายแห่ง
เสียงเสียงเสียงอายเนาะ
บอก
เสียดายเนาะมันเป็นสี่
แต่งวดนี้เขาเขาให้สองตัวนะเขาไม่ให้สาม
หายสองตัว
ครับผม
ถ้ายาย
ก็ยายยายได้ฝันในวันนี้
ยายไม่ได้ฝันแต่ตาแกฝัน
ผมบอก
ตาแกฝันว่าไข่มันอยู่ในรู
อืม อืม
ไข่มันอยู่ในรู
จ้า
ไข่อะไรน่ะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
อืม
อืม
เอามันมาเก้าศูนย์อีกสุบใหญ่ เก้าไข่ก็ศูนย์
ครับ
เข้าเลยเดิมบ่
มันจะมาเลขเดิมไหม
เขาว่ารูนั้นมันอยู่ที่ กอไม้น่ะกอไม้นั้นน่ะมันผุแล้ว แล้วไข่มันอยู่เป็นเป็นเป็น
กี่กี่ฟองอ่ะ
ครับผม
เยอะมันล้นออกเลย
ล้นออกเลย
อืม
ไข่ก็ศูนย์ไข่ก็ศูนย์รูก็ศูนย์
อืม
อืม
ไก่ก็เก้า แล้วงวดนี้ได้ข่าวว่ายายไปเอาที่เอ่ออะไรนะปู่ดำ
ปู่ดำ
กับยายสร้อย
ยายสร้อย
เนาะ ไปไปไปเอาเมื่อไหร่ยาย
ไปวันศุกร์
ศุกร์ที่แล้ว
ยา
เอาทำไมได้ไปเอาเร็ว
เอา ก็เจ้าของบ้านก็ให้ไปยายก็ไป
ยายใจง่ายจังเนาะ
ใครให้ไปทางไหนก็ไปหมด
เออ
ครับผม
ไปทำพิธีเหมือนเดิมใช่ไหม
ทำพิธีเหมือนเดิม
แล้วเจ้าของบ้านก็ฝันไหมยาย
ก็ฝันอยู่
เขาเล่าให้ยายฟังไหม
เขาว่าคนห้าคนไปไปไป เขาเรียกอะไรนะ ไป ภาษากล้วยนะไป
บอกกล้วย บอกกล้วยกับมือ
เขาว่านะไปจีวานเอาคนห้าคนทำเขาคนเดียว
อ๋อไปเอา
ไปเอา
ไปเอาเขาคนเดียว
อืม
อืม
ไป ไปเฮ็ดนะ
ไม่ไปเฮ็ดเขาผู้เดียวนะ
ผู้เดียว
คนหาคนมีแต่เขาคนเดียว
อืม
ข่มขืนแบบ
ข่มขืนข่มขืนคนห้าคน
ผู้ชายห้าคน
อืม แต่แต่เจ้าของเขาว่า ไม่ต้องทำไม่ต้องไม่ต้องมาข่มขืนหนูหนูมีมีแฟนแล้วมีแฟนไม่เป็นไร
อ่า
เพราะว่า ไม่ใช่หวยมันจะเข้าบอก
ไม่ผมแล้วเออถ้าแปลอย่างสี่
ว่า
แน่นอน
ผู้ชายห้าคนผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม
อืมอืมผู้หญิงคนเดียว
เอาเพชรแปล
ยายว่ามันถูกแล้ว
ได้ว่าเลขมันถูกแล้ว
ใช่
อืม
ถูกแน่นอน
ถูกแน่นอน
ห้าหนึ่งถ้าไม่ห้าหนึ่งก็สี่ห้า
อ๋อ
อืม ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายห้าคน
ยายแปลห้าหนึ่งกับสี่ห้า
ใช่
สี่ห้า
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายห้าคน
อืม
มันก็ตรงๆเลยเนาะหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
ผู้หญิงก็ตีเป็นสี่ได้
เออเป็นสี่ถ้าถ้าตีแบบนึงมันเป็นห้าสี่
ห้าสี่
อืม
ห้าหนึ่งห้าสี่
ห้าหนึ่งห้าสี่
ไม่ใช่ห้าหนึ่งสี่ไปบอก
ไม่รู้
สามตัวกับห้า
เอาท่านผู้ชมลองลองลองแปลให้แน่เนาะ
ครับผม
เออเออแปลแปลแปลเอาแน่ว่าผู้ชายหาคน ไปลุ่มเอาไปยิ่งผู้เดียว
อืม
เอา เดี๋ยวแต่สิแปลเนาะแต่คุณยายแปลให้ห้าหนึ่งกับห้าสี่
ห้าหนึ่งสี่หรือห้าสี่ห้าหนึ่ง
ครับแล้วทีนี้ยายไปทำวันนั้นนี่ เป็นแบบไหนมั่งเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไหนไม่ได้ทำอะไรทำเหมือนที่เคยทำนั่นแหละ
อ่า
ไปนั่งมาเลยบ่ยาย
นั่งเอาเลยเขาก็ให้เขาก็บอกเลย
อืม
เป็นเป็นผู้ใดมาครับ
ปูปูดำ
ผู้ดำนั่นบอก
ปูดำ
เพิ่นมาว่าอย่างนี้บ่
บ่ได้ว่าอย่าง
มาบอกเลขเอาสิฮู้บอกว่าเฮามาเฮ็ดหยังกัน
เขาถามอยู่มาทำอะไรมาขอ
อืม
ขอโชคขอลาภลูกหลานลำบากขอขอเนี่ยปูดำ
อืม
แล้วพอดีเขาว่า เขาบอกหลานสาวหลาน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 เจ้าของบ้านนะ
ครับ
ครับ
เขาว่าเองน่ะ เจ้าของบ้านมันเป็นมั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 นอะไรเข้ามาสิงนะ
ครับ
อืม
เลยเลยปู่เขาบอกว่า ให้เองแต่งเอา
อืม
แต่งบูชาเอาปู่ดำแล้ว
อืม
พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านของของของ หลานสาวเขาอะ
ครับ
ครับ
เขามาสิงอยู่
อืม
อืม แล้วตอนที่มันมันออกแปดหนึ่งมันก็ได้แปดหนึ่งนะ
บอก
ไอ้คนนั้นน่ะ
ครับผม
ของ
เขาฝัน
อืม
งวดเมื่อกี้นี่บอก
อืม
แปดหนึ่งมันออกเมื่อกี้แล้วเนาะ
ครับ
อืม
ออกเมื่อกี้
แปดงวด
แต่ ยายไปเอาปุ๊บ พอดีมันมันมันนอนมันฝัน
ครับ
อืม
อืม
หลานคนนั้นน่ะมา
หลานยายจอยอ่ะ
อ่า
อืม
อ๋อ
ก็ฝันว่ามีคนไปข่มขืนเขาคนห้าคน
อ๋อไอ้
ครับผมอ๋
เขาคนคนเดียว
อ๋อ
อ
ห้าคน
ก็คือ
อืม
อืม
ได้หวยแล้วแล้วก็มาฝัน
อืม
มาฝันอีก
อืมมาฝัน
อ๋อค่ะ
อืม
โอ้แสดงว่าเสี่ยงเลขไว้แล้วเสี่ยง
อ๋อ
เสียงแล้วเสียงแล้ว
ไว้ในใจแล้ว
แล้วมาฝัน
จ้า
อืมเขาก็เลยมาฝันว่ามีคนข่มขืน
อืม
ครับ
เลข
คนห้าคน
เลขมันสิถูกนี่นั่น
อืม
ยังว่ายายบอกว่ามันเข้าแล้วเลข
อืม
อ๋อ
มันเข้าแล้ว
เลขที่ยายไปเอานั่นคือได้ตัวไหนปูดำเขาบอกตัวไหนครับ
ปูดำ
ห้าศูนย์กับ
ห้าศูนย์
ตัวรองห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
ตัวมันก็ตรงกันกับพวกนึงตัวนี้
ก็เลยมาเข้ากับความฝัน
เออ
นะครับผม
ไม่
เขาความฝันกับเจ้าของบ้าน
มันเข้า
อืม
คือเอาอย่างนี้เนาะยายไปเอาก่อนใช่ไหมได้ห้าศูนย์
ยายไปเอาก่อนละพรุ่งนี้ ก
เขาที่
ตอนกลางคืนเขาก็นอนก็ฝันเลยยายเข้าไปยายไปถามว่าไหนหนูฝันว่าไง
อ๋อ
ยายหนูฝันว่า ผู้ชายห้าคนมาข่มขืนหนู
อืม
เขาบอกว่า หนูไม่ต้องข่มขืนหนูหรอกหนูมีแฟนแล้วไม่เป็นไร
อืม
ว่าไม่เป็นไร
ครับ
อืม
เออไม่เขาจะได้โชคได้ลาภบ่เนาะ
เขาว่าเขาเขาเขามั่นใจว่าเขาจะถูก
อืม
อืม
อืมมั่นใจ
บ้านเลขที่เขาอย่างเนาะอย่าง
เอ๊ะไม่รู้เลยทีหนึ่งแปดหรืออะไรบอกยายไม่ได้ถาม
เนาะ บ้านเลขที่
แปดตัวเดียว
เออ
แปดตัวเดียว
แปด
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 ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวบ้านเลขที่แปด
อ๋อบ้านเลขที่แปด
อืม แปดตัวเดียวไม่ใช่
สิบ่แปดแปดซั่นบ่
เสริมเสริมเสริมตัวเนาะ
หุ้ยอย่าไปเอาเลยบ้านเลขที่
อืม
อืม
เอาตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
อืม
ตัวนี้แหละ
ยายมั่นใจแล้ว
อืม
มั่นใจ
โอ้ยายมั่นใจตัวนี้แล้ว
ถ้าไม่ออกห้าหนึ่งก็ออกห้าสี่
โอ้
แน่นอน
อืม
แน่นอน
ที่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 เขาเขาฝันน่ะ
ครับ
อืม
ที่ฝันก็ตรงกันก็เลยที่ขอได้เนาะ
เออตรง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 เออ
อืม
ถ้าไม่ห้าหนึ่งก็ห้าสี่
อืมถ้าไม่ห้าหนึ่งก็ห้าสี่
ครับผม
โอ
อืม้
เขาให้แค่นี้หมดยาย
แค่นี้แหละล่าง
แค่นี้เลย
ไม่ใช่บนเด้อ
ให้ซื้อ
เป็นล่าง
ล่าง
ให้ซื้อล่าง
ล่างอย่างเดียว
โอ้
เลขล่างอย่างเดียว
อ๋อ
ล่างอย่างเดียว
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่
ล่างอย่างเดียว
ครับยาย
นี่
ครับผม
เขาไม่ให้กลับด้วยนะ
เขาไม่ให้
เอาตรงๆเลย
บ่ให้กลับน้ำ
เอาตรง
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
โอ้เอาละครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่
อย่าอย่ามั่นใจเพราะบ้านนั่นท่านผู้ชม เดี๋ยวมัน
เอากะพิจารณาเอานะครับ
โอ้แต่ยายก็มั่นใจแห้งเนาะ
ยายมั่นใจว่ามันจะออกตัวนี้แหละ
ให้พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอาเด้อนะครับผม
คือเจ้าของบ้านเขาฝันแบบนั้นมันดี
ๆอืม
ถ้ายายฝันแบบนี้ทีไรมักจะออกใช่ไหมหรือยังไง
เจ้าของเจ้าของที่เขาฝันเขาว่าเขาจะถูก
อืม
อืมเขา
ไอ้สามสามตัวนั้นยายลองชี้ให้ดูหน่อยว่ายายชอบตัวไหน
สามตัวนี้นะ
ครับ
ครับชอบตัว
ครับผม
ยายชอบตัวนี้
ไหนที่สุด ครับห้าสี่
ห้าสี่
เออห้าสี่กับตัวนี้
กับห้า
ห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
กับห้าหนึ่ง
อ๋อห้าสี่กับ
ห้าสี่กับห้าหนึ่งนะครับ
ห้าสี่กับห้า
ห้าหนึ่งยายชอบ
ท่านผู้ชม
หนึ่งเอาแคปไว้นะครับยายบุญ
มาก
คุณยายชอบนะครับผมห้า
เนาะ แคปไว้นะครับแคปไว้
แล้วเลขสามตัวยายตีบ่ค่ะ
ไม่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 เขาไม่มี
ไม่มี
ยาย
ไม่มีให้
อันนี้คือเน้นเน้นเน้นลางอย่างเดียว
เน้นเน้นล่างอย่างเดียว
เล่นยางอย่างเดียว
บ่ให้กลับน้ำ
ครับผม
บอกกลับก็ต้องกลับบ่ต้อง
บ่ให้ครับบ่ต้องกลับเลย
เอาพิพิจารณาเอาเด้อพี่
คูณด้วย
อืมไม่ต้อง
น้องนะครับผม
ไม่ต้องคูณ
ต้องคูณตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ต้องกลับ
พิจารณาเอาเด้อ
อืมจัดตรงๆเลยนะครับผม
บ่มีหลายมีสามหาง
แนวทางแนวทางนะครับ
สามหางเอง
มีแค่สามหาง
สามหาง
อืม
อืม
สามตัว
สามตัวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องตัวตรงให้ตรงๆอย่างเดียวเลย
อืมเอาตรงๆเลย ถ้ามันเสียก็เสียช่างมัน
ไม่
ถ้ามันถูกก็ถูก
ถูกเลย
แน่นอน
ก็มีเท่านั้นเนาะ
ครับผม
ก็มีเท่านี้จะเอาอะไรอีกเนาะ
ยายบอกว่าให้ทุ่มให้ทุ่มเลยให้ทุ่มเลย
อืม
ตุ่มเลยตุ่มเลย
ถือว่าเป็นของขวัญ
ถ้าคนไหนงบเยอะเอาเลย
อืม
ถ้าไม่มีก็เอาห้าศูนย์ก็ได้
ครับผม
อืม
ขึ้นอยู่กับงบประมาณเนาะยายเนาะ
ใช่มัน
ครับก็
ครับผม
ไม่เปลืองด้วย
ไม่เปลืองด้วยเลขตัวนี้
ไม่เปลืองด้วย
อืม
เอา
ไม่ต้องไม่ต้องคูณเอาล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ยายก็มั่นใจคักเลยงวด
ครับผม
ถือว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่เด้อพี่น้อง
นี่ ครับ
ปีใหม่ไทยเนาะ
ปีใหม่ไทย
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 สงกรานต์เนาะ
วันสงกรานต์ ให้ลูกหลานเอาไปเล่นเอาไปอยู่ไปกินกับคักเบิ่ง
เอายาย มี
อืม
นะครับเสนอไปแค่แนวทางเด้อท่านผู้ชม
ยังฝากเอฟซีเพิ่นแน่
ครับผม
นะครับยายบุญ
ฝากไอ้ไหน
งวดประจำวัน
จากแล้ว
อ๋อ
ที่สิบหกเมษายนสอง
ครับ
ครับลง
พันห้าร้อยหก
อ่า
ให้ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยรวย
ครับ
ครับผม
อืม
กับการถูกหวยที่ยายถือไว้นี่เนาะ
รวยรวยทุกคนทุกคนนะ
ครับผม
เพิ่น
ก็ให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคน
เพิ่นบอกบ่เก่งครับแต่เพิ่น
ครับผม
ครับผม
ต่อยหนักเพิ่นว่า
ต่อยหนักเลยมัดเด็ดเลยให้มัด
บ่ฮู้เจ้า
มัดเด็ดนะครับ
เด็ดเลย
เอา
บ่ต้องกลับนะครับ
ให้มัดเด็ดวันสงกรานต์เนาะยายเนาะ
ไม่ต้องกลับด้วยไม่
จ้า
ครับผม
ต้องกลับด้วยนะ
ก็ขอบคุณยายบุญเนาะ
ครับสามตัว
ครับ
นะครับ
นะครับที่มาแบ่งปันนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
ผมขอบคุณยายบุญ ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมเข้ามาดูแล้วก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่า
แมนครับผม
เออ
ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน
พิจารณาเอาเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณคุณยายครับ
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จ้
ผมคร
ผมขอบคุณครั
า
บสวัสดี
ับ
สาธุ
ครับ
เอาเอา
สาธุยายยายฟันธงไห
ได้ไปแล้วเด้อนะครับสำหรับ
คุณยายบุญนะครับผมคุณยายบุญ
อีหลีนะครับผม นะ
เมื่อประจำ
คุณ
มากเลย
วันที่
ยายบุญหลายๆนะ
นะครับผม
เมษายน
สลับ
ครับผม
สองพันห้าร้อย
แนวทางงวดนี้นะครับผม
สำหรับยายกับฟันธงให้แล้วเนาะ
อะไรก็มาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe ติดตามช่อง YouTube
นะครับ ซีนะคุณผู้ชมนะครับ
วันที่
ก็สอง
ก็
ครับผม
ช่อง
ฝากกันกดไลค์
สิบหกเมษายน
นะครับช่อง
กดแชร์กด
เด้อค่ะสิบหก
YouTube สาว
ติดตาม
เมษายนยายบุญ
สิบห้าร้อยแล้วก็
ก็นะครับผมเป็นเฉพาะ
ฟันธงแล้ว
ช่อง YouTube
แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็โปรดใช้
แต่ว่า
ที่
วิจารณญาณในการรับชม
ซื้อบนซื้อล่างไว้
แล้วนะครับระหว่างกันเด้อพี่น้องนะครับผม
นะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม
เป็นหน้าจอ
สลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยก็ประจำวันที่
ของ วันสงกรานต์นะครับ
ด้วย
สิบ
พี่น้อง
หกเมษายนสองพันห้าร้อย
โชคดี
แค่บอทันโอ้ย
หกสิบเจ็ดนี้นะครับผมกับตัวเลขของ
สำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ
คือให้เขาเป็นคนเนี่ยเป็น
ยายบุญนะครับผมคน
แต่พอท่านบอก
แม่นเขาเคยคอมเมนต์มาอยู่แอดจะฝ่าวหลายคุณว่า
แม่นนะครับท่านผู้ชม
มีคนติดตามบ่ล่ะ
อ่ะขอให้ทุกท่านนะครับผมมีโชคมีลาภด้วย
นี่ครับ
มีบ่
อ้าวเอาซ้ำนี่ละ
กันเด้อนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะขอ
คนสุรินทร์ทีวี
ย้ำตัวเลขนะครับผมให้
บอก
เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม
ไม่ใช่อะไรหรอกยายกลัวคนเขานินทา
สามหางเท่านั้นครับผมเลขชอบของยายบุญก็คือห้าหนึ่งห้าสี่นะครับผม
ครับติดตามอยู่ครับยาย
กด
อย่าอย่าร้องเพลงนั้นนะติดลิขสิทธิ์
กด ก๊อปไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปไว้เลยนะครับผม
เดี๋ยวสิลองเพลงคนพี่อยากติดลิขสิทธิ์บ่อ่ะขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียง
นะครับอ่ะ ตามนี้นะครับผมสิบหกเมษายนนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมกับแนวทางวันนี้ นะครับผมขอทุกท่านเฮงปังๆรวยกับทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอรรถด้วยกันแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม เอฟ ซี ของยายบุญ
มามามาบแก๊สนี่ไม่จีบ่
นะครับผม ยายบุญนี่เป็นเลข ฝันแม่นเนาะ เป็นเลขฝันแม่นนะครับยายบุญคนฝันแม่นนะครับผม โอเคนะครับผม
จีเองแกน่าบ่เตรียมหับ
ผมขอไม้นะครับยายขอไม้โทษเด้อครับผมก็
อ่าถอดเอาค่ะ
ถอดเอาค่ะ
ถอดเอาเลย
คุณยายจะเดินทางต่อเนาะวันนี้เนาะ
อืม
ยายสิไปแล้ว
ครับผม
ลงเท่าไหร่
ขอบคุณครับขอบคุณคุณยายครับผม